ลอยตามกันไปสาแสงสวยงามประดับบนฟ้ากลางฟลอเต้นรำและตัวฉันรู้ดีถ้าหากว่าฟ้านั้นลืมสว่างอยากขอให้มาร่วมกัน แบ่งปันความรักให้เธอกับฉันผูกใจเราสองให้กันและกัน จับมือเธอไว้มั่นเราเดินไปด้วยกัน ต่อจากนี้ ขอให้มีแต่เรา อยู่ตรงนี้ขอให้มีแต่ฟ้า และแสงจันทร์คืนนี้โอ้ ด้วยความรัก ไม่ได้ฝันไป
เทปเริ่มจะหมดยกมือนะครับ จะได้ขอจากคุณพี่จากช่องอื่น มาลุ้นกันดูครับมันสุโค่ยหรือหวานชิวครับมันสุโค่ยหรือหวานชิวมันสุมาโอ้ยเอ๊ะมาทางเกาะทางมันสุโค่ยหรือจะเป็นจริงครับตำนานของคุณพ่อมีการดึงกล่องมาด้วยครับดึงกล่องแล้วติดมุมครับออกไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับนิดนึงนะครับเอาละต้องรอลุ้นกันดูเอาละคุณพี่ครับมาเลยครับประจำที่ได้เลยครับ เสียชีวิตแล้วนะครับสำหรับลุงเสม็ดพอเสม็ด เดี๋ยวนะครับ ต้องมีการกระตุ้นนิดนึงคืออายกล้องครับเข้ามุมอยู่เข้ามุมอยู่ พอเสม็ดครับลูก ลูกครับ เฮ้ยอายเขาหน้า ตอนซ้อมนี่แม่ง100 ครั้งเลยนะ ฮัลโหลพอเสม็ดฮัลโหลอะไรนะครับแป๊บหนึ่งคือเรามีเหยื่อข้างในนะครับเราก็จะให้พอเสม็ดเขากินผมขออนุญาตนะครับใช้ทักษะของผมว้าว พ่นหมึกมันกลัวผมครับเวลาขวักเอาหมึกพ่นหมึก เดี๋ยวครับพอเสม็ดใจเย็นลูกโอ้โห ตื่นคนใช่ไหมครับโอ้ยใจเย็นๆนะครับอ้าวล้มตัวครับกับกองทรายนะครับเอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมขอใช้ทักษะทางสายตระกูลผมนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าพูดจริงตั้งคุณปู่ผมไม่สามารถคุยกับปลาหมึกได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอ สื่อสารกับปลาหมึกนิดนึงนะครับ ว่าไงนะพอเสม็ด อ๋อช่วงนี้กินมังเหรอ ไม่กินกุ้งล่อ อ๋อ ผิดครับขอบรอกโคลี่ครับ อ๋อโอเคโอเคงดก่อนใช่ไหมครับช่วงนี้แล้วยังไงตกลงยังไงมาเอาหวานชิวหรือสุโค่ย โอเคครับแม่หมึกพอเสม็ดบอกสุโค่ยครับเมื่อกี้คือเสียงของหมึกพอเสม็ดนะครับอีกทีครับลูกสุโค่ยสุโค่ยสุโค่ยครับมันสุโค่ยแน่นอนได้รับการยืนยันครับ
ก็สำหรับ Cool Tea Samed in Love ครั้งที่2เนี่ยนะครับก็หลังจากประสบความสำเร็จจากครั้งแรกมาแล้วนะครั้งนี้เราก็เตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองนะครับที่อยู่กับเราวันนี้หลายๆท่านนะครับรวมถึงที่วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับอีกหลายคนมากซึ่งจะมีเซอร์ไพรส์หรือ มีโชว์พิเศษพิเศษเนี่ยสำหรับคนที่มาในงานเช่นเดียวกันครับในกิจกรรมในงานนะครับไม่ว่าเราจะมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์นะครับช่วงคิวประมาณเที่ยงคืนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสร้างความสนุกสนานไม่ว่าจะเป็น สวนสนุกทางน้ำนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับรวมถึง element ต่างๆที่จะมีอยู่ในงานวันนั้นเนี่ยจะมีอย่างเต็มที่นะครับสมกับคอนเซปต์ปีนี้นะครับรักกันมันสุโค่ยครับ
พี่จุ๋ยปีที่ผ่านมาเคยขึ้นเวทีนี้แล้วเป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่ผ่านมา
ก็บรรยากาศปีที่ผ่านมาสนุกสนานมากครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าปีนี้น่าจะมีคนไปเยอะกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าคนจะต้องบอกต่อๆกันแน่นอนครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมไปในฐานะผมไปแจม แต่ปีเนี้ยผมได้ไปแบบมีคอนเสิร์ตเป็นเต็มรูปแบบมากขึ้น แล้วก็ได้ไปแจมกับศิลปินรุ่นใหญ่ด้วยเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับกับครั้งนี้
จะเตรียมเพลงพิเศษอะไรไปเล่นให้เข้ากับบรรยากาศแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ จะปรับเปลี่ยนเพลงนิดหน่อยครับเพื่อให้เข้ากับเสียงคลื่นเสียงทะเลให้ได้แบบ อินกับ บทเพลงของหาดทรายทะเลสายลมเลยครับ นั่งเรือไปนั่งเรือกลับเนี่ยผมว่ามันก็แปลกแล้ว แล้วก็น่าจะมันดีครับ
โตนำโชคนะคะเป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ของผมนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่จะได้ไปเล่นงานเสม็ดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทางค่าย Believe นี่จะไปกัน เกือบยกค่ายเลยด้วยพี่มีผมสิงโตนำโชค 25 Hour แล้วก็มาร์คเซียของผมนี่จะมี featuring กับวงมาร์คเซียด้วยครับ
ชอบไหมคะได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ทะเลแบบนี้
ชอบมากครับ ปกติเป็นคนชอบทะเลอยู่แล้ว ไปทะเลมาทั่วทุกที่ในเมืองไทยเกือบทั่ว แต่ที่เสม็ดนี่ยังไม่เคยไป ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ไปร่วมสนุกด้วยครับ
ปอคะมีวงอะไรบ้างที่ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ มีวงอะไรบ้างที่เล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ๋อ วันนี้ก็เห็นอยู่หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงโตนำโชคนะครับ25 Hour จุ๋ยจุ๋ยนะครับแล้วก็มีน้องๆอย่างดาต้านะครับช็อกโกแลตซีรีส์โจอี้บอยนะครับบูรินนะครับบูดาเบสแล้วก็ไดโดฟินจริงๆมากมายครับหลายศิลปินนะครับไม่ประมาณ19ศิลปินที่จะมาให้ความสุขนะครับงานในวันนั้นเนี่ยเรามีตั้งแต่5โมงเย็นจนไปถึง6โมงเช้านะครับประมาณ13ชั่วโมงเนี่ยรับประกันว่าอิ่มแน่กับความสนุกในวันนั้นครับ
เห็นบอกมีกิจกรรม การอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับคือนอกเหนือจากความมันแล้วนะครับที่รับประกันได้ว่ามันสุโค่ยนะครับ Cool Tea Samed in Love ปีนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมที่อนุรักษ์เรื่องธรรมชาติด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกกิ่งปะการังนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราได้ปลูกกันไปแล้วปีนี้เราจะไปดูนะครับว่าปะการังที่เราปลูกปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ไปซ่อมแซมมันแล้วก็ปลูกเพิ่มเติมเช่นเดียวกับมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำรวมถึงการดำน้ำเก็บขยะนะครับหลังงานครับผม
เราเรื่องของบิลลี่รู้สึกยังไงบ้างที่แบบรายได้บางส่วนไปช่วยปลูกปะการังแล้วทำให้แบบธรรมชาติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ถ้ามีการช่วยเหลือแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับความรู้สึกของศิลปินก็ยินดีอยู่แล้วนะครับที่ รายได้ส่วนหนึ่งจะไปช่วยเหลือ ธรรมชาตินะ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะ
พี่สุยอะค่ะรู้สึกไงบ้างที่รายได้บางส่วนไปช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติคะสำหรับน้องทะเลที่แบบ ศิลปินที่มาร่วมครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีประโยชน์กับสังคมได้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูงบ้าง อยู่กับครอบครัวบ้าง แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อสังคมที่แบบโดยส่วนรวมเลย งานนี้ก็จะได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวมแบบหมู่มากบ้าง ก็รู้สึกว่าดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ดูดีขึ้นมา
เดี๋ยวทางฝั่ง ที่คนจัดงานนิดนึงว่าจากครั้งแรกเนี่ยกระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยในครั้งนี้จะมีการรองรับเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำหรือว่าความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ครับคือเกี่ยวเรื่องสาธารณูปโภคนะครับครั้งนี้เรามีเตรียมไม่ว่าจะเป็นเรือเดินทางนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะใครที่ไม่มีที่พักบนเกาะเนี่ยจริงๆก็สามารถกลับมานอนบนฝั่งระยองก็ได้นะครับรวมถึงห้องน้ำเนี่ยก็จะมีรองรับอย่างเพียงพอนะครับเพราะว่าโรงแรมที่อยู่หน้าหาดทรายแก้วแทบจะทั้งหมดนะครับเปิดให้สามารถเข้าไปใช้ห้องน้ำได้เช่นเดียวกับเรื่องอาหารการกินนะครับไปเสม็ดก็จะมีอาหารทะเลอาหารต่างๆนานาเนี่ยรับประกันได้ว่าตลอด 13 ชั่วโมงนะครับเต็มอิ่มแน่นอนทุกๆเรื่องครับผม
แล้วเรื่องการเดินทางอะคะ เรื่องการเดินทางอะคะมีเรือข้ามตลอดไหมคะ เรื่องการเดินทางมีเรือข้ามตลอด
ครับการเดินทางนะฮะจริงๆเรามีที่จอดรถอยู่ฝั่งบ้านเพเนี่ย รองรับได้ประมาณ 6,000 คันนะครับแล้วก็เรือเดินทางข้ามฟากเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายคนละ100 บาทไปกลับนะครับมีเรือเดินทางตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ
อยากให้ฝาก คอนเสิร์ตครั้งนี้
อ๋อครับก็ผมว่า Cool Tea Samed in Love นะครับ เป็นคอนเสิร์ตเดียวนะครับที่เป็น music fest ที่จัดบนเกาะนะครับงานนี้ผมว่าใครพลาดเนี่ยก็น่าเสียดายมากนะครับศิลปินขนาดนี้คอนเสิร์ตด้วยอารมณ์ของงานขนาดนี้นะครับใครอยากทราบข้อมูลเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ www.samedinlove.com นะครับตอนนี้เรามีจำหน่ายบัตรแล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับบัตรราคา 1,200 บาทนะครับแต่ว่าสิทธิพิเศษครับซื้อ 6 ใบพร้อมกันเนี่ยเหลือเพียงใบละ 900 บาทนะครับรวมถึงครั้งนี้เราได้พันธมิตรอย่างครูทีมานะครับคือไปซื้อครูทีที่ 7-Eleven เนี่ยสามารถนำใบเสร็จเนี่ยมาแลกซื้อบัตรครูทีเสม็ดอินเลิฟได้เพียงในราคาใบละ 900 บาทเช่นกันครับ
ความรู้เรามีกันอยู่ทุกคนโอเคอย่าพึ่งชะงนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังขออธิบายไม่ถึงกับอภิปรายเอาแบบสบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดังข้างบ้านดาจะหาว่าไม่เตือนโดนมาแล้วครับเพื่อนเพลงไม่เพราะละมั้งเข้าเรื่องกันดีกว่าคงอยากรู้กันกระมังมาบ่นอะไรให้ฟังอาจจะไม่เข้าใจถ้าเล่าเองก็คงจะไม่สนุกเดี๋ยวพอจบท่อนฮุกมีแขกรับเชิญมาที่นี่ชื่อเด็กชายซอระพอนามสกุลว่าพิมพ์ดีลูกครึ่งอิตาลีจะมาเล่าให้ฟังท่อนฮุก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 โย
กาละครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมขึ้นป.5 ได้เจอกับครูสาวสวยเธอชื่อว่าสนาเป็นเด็กยังตัวเล็กๆไม่เคยจะเรียนอังกฤษวิชาก็อยากให้ครูนำมาครูวาสนามาสอนใหม่ ผมเริ่มเปิดหนังสือที่ซื้อตั้งแต่ตอนปิดเทอมแรกๆของผมจะตกเพิ่มกระดาษน้ำตาลมาห่อให้พอเปิดขึ้นมาหน้าแรกผมตกใจนี่มันหนังสือภาษาอะไรก็สใจไม่ยังก็มีครูวาสนาบอกว่านี่คือหนังสือภาษาอังกฤษที่อยาก speak อังกฤษคนเรียนอังกฤษยังเข้าใจ
บทที่หนึ่งคือ lesson 1 เข้าใจปุ๊บนักเรียนหัวไวแสดงว่าครูสอนดีในบทแรกที่เราเปิดขึ้นมานักเรียนคงเห็นนะจ๊ะว่ามันเป็นตัวอะไรมีหนูกับแมวแล้วก็ข้างคาวใช่ไหมนักเรียนทุกคนตั้งใจสะกดพูดกันตามครู R A T รักหนู